อีกด้านหนึ่งนะคะอัยการสูงสุดของรัสเซียค่ะ ตอนนี้เขามีการสั่งแบนกลุ่ม Amnesty International นะคะ หรือว่าองค์กรนิรโทษกรรมสากล ฐานที่เป็นองค์กรไม่พึงประสงค์ มีคำสั่งแบบนี้ออกมานั่นหมายความว่าไม่ให้องค์กรนี้สามารถมาตั้งสำนักงานในประเทศได้ โดยบอกว่ากลุ่มดังกล่าวสนับสนุนยูเครนให้ต่อต้านรัสเซียค่ะ กระทรวงยุติธรรมรัสเซียออกแถลงการในเรื่องนี้นะคะ ประกาศให้องค์กรนิรโทษกรรมสากล Amnesty International ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงลอนดอนของอังกฤษ มีสถานะเป็นองค์กรไม่พึงปรารถนา เนื่องจากเป็นศูนย์กลางของโครงการต่อต้านรัสเซีย พร้อมทั้งกล่าวหาค่ะ บอกว่าองค์กรนี้ให้การสนับสนุนยูเครน ซึ่งกำลังทำสงครามกับรัสเซียอยู่ ในแถลงการระบุด้วยนะคะว่า Amnesty เป็นองค์กรที่พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อยกระดับความรุนแรงของการเผชิญหน้าทางทหารในภูมิภาค สร้างความชอบธรรมให้กับฝ่ายนีโอนาซีและเครือข่าย เรียกร้องเงินทุนสนับสนุน และสนับสนุนการโดดเดี่ยวรัสเซีย ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทางการรัสเซียมักจะกล่าวหาว่ายูเครนถูกครอบงำโดยพวกนีโอนาซี แต่ว่ายูเครนตะวันตกแล้วก็ประเทศอื่นๆ มองว่าข้อกล่าวหานี้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่ไร้เหตุผล สำหรับ Amnesty International ค่ะ ก่อตั้งขึ้นนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงลอนดอนอย่างที่บอกไป นี่คือองค์กรที่ทำงานรณรงค์เพื่อสิทธิมนุษยชนทั่วโลก รวมถึงในนามของผู้ที่ Amnesty กำหนดให้เป็นนักโทษทางความคิด ที่ผ่านมารัฐบาลรัสเซียประกาศให้สถานะองค์กรไม่พึงปรารถนากับองค์กรหรือว่าหน่วยงานแห่งใดก็ตาม ที่รัสเซียเขามองว่าทำลายความมั่นคงของชาติ และการให้สถานะแบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการกดดันให้องค์กรเหล่านี้ต้องยุติการดำเนินงานในรัสเซียไปโดยปริยายค่ะ ส่วนพลเมืองของรัสเซียที่ทำงานให้กับองค์กรหรือว่าหน่วยงานเหล่านี้ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีหรือว่ารับโทษจำคุกเป็นเวลานานถึง ห้า ปี ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะคะ เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม กระทรวงยุติธรรมรัสเซียประกาศให้ องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ เป็นตัวแทนต่างชาติ แต่ยังถือว่ารุนแรงน้อยกว่า ถ้าเทียบกับสถานะองค์กรไม่พึงปรารถนา ส่วนองค์กรที่เคยได้รับสถานะองค์กรไม่พึงประสงค์ก็อย่างเช่น สำนักข่าว Radio Free Europe Radio Liberty ที่ได้รับทุนจากรัฐบาลสหรัฐ และองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศหรือว่า Greenpeace ค่ะ